สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับครูปอนนะครับ โรงเรียนวัดลาน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้าง ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ นะครับ นักเรียน ดูพื้นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณครูเขาทำอะไรกันในวันที่2เจอแฉะนะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนจากเมื่อวานนะครับ แต่วันนี้มีฝนตก คุณครูเขากำลังแพ็คนมกันนะครับ คุณครูจิ๊บนะครับ นี่เป็นคุณครูอานัทครับ กำลังช่วยกันแพ็คนม เหมือนเดิมครับครูจีครับ คุณครูไม้ครับ คุณครูน้อยนะครับ หน้าตาเครียดๆเลยครับ ทักทายท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป.3 นะคะ ตอนนี้ป.3 ค่ะ
วันนี้ ป.3 นะครับ
Good morning
เป็นวันที่2นะครับของโรงเรียนนะครับ
ฝนตกด้วยค่ะ
โชคดีมากเลยที่น้ำไม่ท่วม
สวัสดีค่ะ ห้องอะไรคะ
ดูนะครับ โอ้ฝนตก เพิ่งระบายออกไปนะครับ อันนี้เป็นจุดเสียบบัตรประชาชนนะครับ Say hello to my video clip
Hello.
teacher นะครับ จุดเสียบบัตรประชาชนนะครับ น้ำยังเฉอะแฉะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆของโรงเรียนบ้างนะครับ คุณครูเขาอยู่ส่วนไหนกัน ไปไหนแล้วนี่ไปไหนไปไหน
เขามาเฝ้าแฟนเขาเขามาเฝ้าแฟนเขา
อ๋อ อายนะครับอายเขามาเฝ้าแฟนนะครับเขาอายเขาก็เลยเดินหนีไปแล้วนะครับครูนิตยา เดี๋ยวเราเดินไปดูคุณครูที่ซุ้มเห็ดกันนะครับ หลังจากที่ฝน หยุดตกแดดก็ออกเลยนะครับ คุณครูเก่งคุณครูมาริกานะครับกำลัง
ตอนนี้กำลังอบรมออนไลน์เพื่อสะสมเกียรติบัตร
ช่วงพักนะคะเราก็จะเรียนรู้การอบรมออนไลน์
เราไม่ได้
นิ่งดูดายเฉยๆนะคะ เราศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
จุดนี้เราไปดีกว่าครับ มีแต่ความรู้ เราไม่ได้เน้นจุดนี้นะครับ
นู่นค่ะ เชิญที่ตึกม็อบได้เลย
Say hello to my camera เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันบ้างนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินวนไปแล้วก็วนมา นี่แหละครับ กิจวัตรประจำวันใน1วัน แล้วก็เป็นวันนี้ที่คุณครูเข้ามาทำงานกันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูคุณครูบนตึกกันนะครับ คุณครูบนตึกเขาทำอะไรกันวันนี้ มีคุณครูอยู่2ท่านนะครับ เขากำลังนั่งทำงานอยู่ ไปดีกว่าครับ ไม่รบกวนคุณครูเขาทำงานนะครับ ท่านรองครับ ท่านรองจารุณีครับ ไปกันดีกว่าครับ ไม่รบกวนคุณครูท่านอื่นเขาทำงานกันแล้วนะครับ วันนี้ทั้งโรงเรียนก็มาประมาณนี้นะครับ 25% ของจำนวนครูทั้งหมด ก็กระจายกันมาที่เหลือเขาก็ จะ work from home นะครับ ที่บ้านกันสอนออนไลน์นะครับ ให้ดูบรรยากาศโรงเรียนครับ นี่นะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ นี่เป็นต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาว กับต้นดอกชวนชมนะครับ ที่สนามหญ้าของ ที่โรงเรียนนะครับ พักแล้วนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องพักครูนะครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นกิจกรรมเหมือนกับเมื่อวานเหมือนเดิมนะครับคุณครูเขาก็แจกเงิน 2,000 นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ